ผู้ชายเนี่ยมีจุดอ่อนไหวไหมคะสำหรับจุดอ่อนไหวนะขอแนะนำอยู่ 2 จุดด้วยกัน จุดแรกนะอยู่บริเวณภายนอกเขาเรียกว่าบริเวณของฝีเย็บมันจะเป็นรอยปุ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 ที่มันเชื่อมระหว่างบริเวณด้านหลังกับบริเวณด้านหน้านะครับอยู่บริเวณช่วงล่างนั่นแหละนะฮะตรงนั้นเนี่ยถ้ามีการสัมผัสหรือมีการกดตรงกึ่งกลางเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกว่าว้าวขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะครับจุดที่2นะฮะอันนี้ต้องลำบากนิดนึงก็คือเป็นการเดินท่องเที่ยวถ้ำนะฮะบริเวณด้านหลังนะฮะซึ่งในจุดตรงนี้ก็จะอยู่ลึกเข้าไปอยู่ที่ประมาณ 2.5-5 เซนติเมตรลึกเข้าไปบริเวณผนังนะครับซึ่งมันจะเป็นบริเวณด้านบนที่อยู่ใกล้ๆกับบริเวณของต่อมของลูกหมากของเรานั่นเองนะครับพอตอนที่ลึกเข้าไปเนี่ยสัมผัสโดนนะครับก็จะเป็นตุ่มๆก้อนๆอยู่บริเวณตรงนั้นนะสามารถจะเจอได้เลยนะเขาเรียกว่าเป็นตัวอักษร
Okay.
G นะครับซึ่งพอตอนโดนในจุดตรงนี้นะครับก็จะช่วยส่งเสริมให้มีความรู้สึกว่าว้าวนะครับเพิ่มอีกเท่าตัวเลยนั่นเองนะครับดังนั้นสำหรับใครที่กำลังหาจุดโอเคจุด excellent นะครับของคุณแฟนอยู่ก็มีอยู่2ส่วนนี้ก็ลองดูนะครับว่าจะชอบขึ้นไหมนะฮะ